ป้าดาวจะมาผัดถั่วผักยาว ผัดเผ็ด ผัดพริกเจ้า ผัดพริกถั่วผักยาวค่ะ มีหมูสามจั้น ใบโหระพา พริกขี้หนูสด กระเทียม พริกแกง ใจน้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ดถั่วผักยาวเจ้า ไปเจ้าค่ะไปทำกันเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า ใส่น้ำมัน พอดีสั่งสุถั่วผักยาวมาเนาะก็มาผัดพริกเจ้า ผัดน้ำพริกแกงเนาะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเนาะ ของป้าดาวนี่เผ็ดขนาดนี้เจ้า แต่น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ
คนเรื่อง
โอ้ย ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งเจ้า ใส่ซอสหอยนิดหนึ่งเจ้า ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเนาะ ป้าดาวสูงอายุป้าดาวก็จะพัดหนุ่มๆหน่อยเนาะพัดถั่วฝักยาว นี่แหละคืออาหารของป้าดาวเนาะ ต้องทำเผ็ดเจ้า เผ็ดเกิดแน่ๆเนาะ ใส่ลูกโดดไปอีกเจ้า บ้านเขาจะมีขายเนาะ ส่วนมากคนจีนมันจะพัดขายเจ้า ถ้าไผ่ไม่อยากทำก็ไปซื้อเอาเนาะ ใส่ผงชูรสตอนนี้เลย ใส่ใบโหระพาเจ้า ซื้อมาทำกันดูเนาะง่ายๆ ถ้าบ้านไหนมีละอ่อนก็บอกควรใส่เพชรนะเจ้า ละอ่อนกินเพชรเดียวก็บดีเดี๋ยวต้องใช้จะเจ็บเนาะ ตอนไม่ไม่เป็นอย่างลอกเจ้าเหมือนเข้าเหมือนเข้านะกะ ผัดถั่วผักยาวผัดพริก ใส่หมูสามจั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ